กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับกับช่อง Artitaya TV นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายครับผมทำการยิงอ้าวผมแตกนะครับอืมผมแตกครับเมื่อกี้ผมแตก เออดูครับอืมดูดูสแนปหัว โอเคครับ เออโอเค โอเคครับก็รอโอเคยังไงเนี่ย เหมือนว่าผมจะเห็นศัตรูแล้วผมก็ยิง ยิงโดนตัวเขา เขาโผล่มาแล้วแต่ผมรอรอเขา ผมทำการโยนระเบิดน้ำแข็งไป เขาโผล่มาแล้ว ไม่โดนด้วย หัวแตก อ่า ผม snipe มา ผม snipe นะครับเออ snipe มา snipe กลับไม่โกงนะครับ <coughs> โอเคครับ โอ้โห น่าจะเป็น ปืนนะครับ น่าจะเป็นปืนลูกซองกับ Desert นะครับ โอเคครับ จังหวะนี้วิ่งหาศัตรูครับรออะไร โอเคครับรอรอ หัวแตกครับอืมโทษทีมโทษทีครับผมตึงเกินหยอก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  <laughs> ผมพูดเล่นเมื่อกี้ผมพูดเล่น เมื่อกี้ยิงหัวแตกไปนะครับ เมื่อกี้เขา snipe นะครับผมก็เลย ทำการ snipe กลับ กับยิงหัวไปเมื่อกี้โอเคครับ ว่าผมจะวิ่งหาเขาจังหวะนี้ เหมือนว่าผมเห็นเขาผมจะยิงหัวเขาโอ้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 ไม่แตกไม่แตกโยนระเบิดน้ำแข็งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดด จังหวะนี้ยังไงนั่งไอวอลไปหนึ่งที นะครับก็ยิงยิงไม่แตก ปั๊มยาครับรออะไร อืมเป็นไงครับแตกแล้วอืม snipe นะ snipe มา snipe มา snipe กลับไม่โกงนะอืม งงงงงงงดิ ผมทำการเลือก ปืนนะครับ โอเคครับ โอเคครับก็วิ่งครับวิ่ง โอเคนะครับก็วิ่งนะครับโอ้โห ผมน่าจะวิ่งลงไปทาง ขวาไม่ก็ซ้ายนะครับขวาแหละนะ โอเคครับ โอเคจังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้อัดตัวไปอัดตัว อัดตัวไปนี่แตกไปดูไว้ด้วย อืมนะครับ โอเคครับ โอเคครับก็วิ่งครับวิ่ง วิ่งนะครับ วิ่งวิ่งนะครับ โอเคครับ วิ่ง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  วิ่งโอเคครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ผมหาเขานะครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับ ก็หาครับเอ้ย หาไม่เจออะไรครับเนี่ย ว่าผมจะยิงหัวเขานะครับ แต่ว่ายิงไม่โดนเมื่อกี้ แม่ทำการใช้ระเบิดน้ำแข็งหรือเปล่า ไม่ใช่ครับยิงหัว อี เออยิงหัวไม่แตกด้วย อืมโอเคครับ โอเคครับ ก็รอครับ เหมือนว่าผมโยนลูกหมุนแข็งไป เขายิงหัวผมนะครับ แล้วก็สเนป หรือเปล่า เยสโชว์ตึง ตั้งไอโวตึงหัว โอเคครับ ครับ ว่าเขาเจอเลือกปืนครับ โอ้ ยู เอ็ม พี นะครับ ก็โอเค โอเคครับ อืม โอเคครับ รอครับ โอ้สองกระบอกเดี๋ยวรอมามาดี มาดีหยอกหยอกหยอก แอะฮัมแอะฮัม มาครับ โอเค ยิง ยิงไม่โดน ไม่แตก สมการโยนระเบิดน้ำแข็งไป โอ้ ไม่นะ โอ้โห ผมการโยนลาระเบิดแฟลชไปนะครับ โอเค โอ้โห จังหวะนี้ จังหวะนี้ไง ว่าผมเห็นเขาครับ ผมทำการ ขึ้นไปยิงเขานะครับ วิยิงไม่ ยิงไม่โดน โอ้ ยิงไม่แตก เฮ้ย ยิง โดน แต่เขาไม่ตาย ยิงไม่ตายครับเมื่อกี้ โอเคครับ โอเค ดูเดือดมาก ผมตั้งไอวอลครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ เหมือนว่าเขา เหมือนว่าเขาตั้งไอวอลนะครับ โอเค โอเคครับ จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ ผมการลงไปข้างล่างครับ จังหวะนี้ผมหาเขา เขาเอบอยู่หลังไอวอลหรือเปล่า แต่ว่าเขาอยู่ข้างหลังผม ตั้งไอวอลครับ ปั๊มยา อู้ เกือบตายครับ ปั๊มยา โอเคครับ โอ้ ผม ผมมีเขาไม่ตายครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ยิง ยิง ยิงนะครับ จังหวะนี้ ยังไง ยังไง ผมการยิงเขาครับ เฮ้ย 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 ยิงไม่ตายครับ จังหวะนี้ ยังไง จังหวะนี้ไง ผมทำการ ไปแอบอยู่หลังครับ จังหวะนี้ ผม ผมได้ออกมาแล้ว ผมทำการยิงเขา ยิงไม่โดน ผมการปั๊มยา ปั๊มยา ผมตายนะครับ แล้วเขาก็สเนปใส่ผมด้วย หรือเปล่า แอ็ก แอ็ก แอ็กล่อ มาดิ โอเคครับ ไอสองตาเมื่อกี้อ่อนให้ครับ อ่อนให้ ครับ อืม ครับ โอเคครับ จังหวะนี้ หวังว่าเน็ตผมจะไม่ปิงนะครับ ถ้าเกิดเน็ตปิง ซีซีไม่ไหวนะ หยอกหยอก โอเคครับ ผมว่าผมจะเห็นเขายิง ตัดเลือดไป จังหวะนี้ จังหวะนี้ ตายครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ